เกราะป้องกันครอบครัว และแผนเกษียณในหนึ่งเดียวนะครับ เครื่องมือสำคัญที่คนรวยใช้กันในการวางแผนทางการเงินก็คือประกันตลอดชีพนะครับ ที่เป็นการลงทุนอย่างคุ้มค่า และก็สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้กับ ครอบครัวหลายๆ ครอบครัว การวางแผนทางการเงินนะครับ อย่างรอบคอบไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แต่ยัง ต้องคำนึงถึงการปกป้องครอบครัวและคนที่คุณรัก รวมไปถึงนะครับ การคิดไปถึงแผนที่เราจะเกษียณอายุในวันที่เรา ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับ หรือว่าเรา หยุดที่จะทำงานแล้ว และในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการ เสียภาษีนะครับ และเมื่อเราจากไปครอบครัวเราอาจจะต้องเสียภาษีจากมรดกใช่ไหมครับ เมื่อเราอยู่เราเสียภาษีรายได้ แต่เมื่อเราจากไปครอบครัวต้องเสียภาษีมรดก และอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ค่าใช้จ่ายในการที่จะ ค่าใช้จ่ายในการที่จะโอนย้ายค่า ทรัพย์สินที่ดิน บ้านอะไรต่างๆ เป็นการโอนย้ายกรรมสิทธิ์นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับในการที่จะบริหารจัดการมรดกมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ มีค่าธรรมเนียม มีค่าทนาย มีค่าศาลนะครับ ประกันชีวิตแบบตลอดชีพจึงเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ที่ผู้มีความมั่งคั่งหรือคนรวยเนี่ยมักจะเลือกใช้ไม่เพียงเพื่อการลงทุนนะครับ แต่ยังเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ในการคุ้มครองครอบครัว และก็วางแผนภาษีที่มีประสิทธิภาพ จุดเด่น 4 ข้อของประกันมรดกด้วยประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ยนะครับ 1เลยนะครับ ใช้เพื่อในการปกป้องลูกน้อยในวันที่ คุณพ่อจากไปอย่างไม่คาดคิดนะครับ ในวันที่ลูกน้อยเรายังเล็กนะครับ คุณพ่อทำประกันมรดกตัวนี้เอาไว้เพื่อที่จะปกป้องลูกนะครับ ในช่วงเวลาที่คุณพ่อยังมีเรี่ยวมีแรง มีพละกำลังอยู่ในวัยทำงาน อยู่ในวัยหนุ่มสาว ที่ยังอยู่ในวัยที่กำลังสร้างอนาคตสร้างครอบครัวนะครับ เมื่อคุณพ่อและคุณแม่ตัดสินใจทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพ สิ่งที่จะได้รับกลับมาอย่างแน่นอนเลยก็คือความอุ่นใจว่าหากวันหนึ่งคุณพ่อ จากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว เงินประกันที่สะสมมานั้นจะเป็นทุนที่มั่นคงในการดูแลและปกป้องลูกน้อยนะครับ ช่วยให้พวกเขาสามารถที่จะ อยู่ต่อไปได้ อย่างมั่นคงนะครับ และยังคงความมั่งคั่งนะ โดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย หรือการเงินในช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยนะครับ จุดเด่นข้อที่2นะครับ ประกันแบบนี้นะครับ เบี้ยไม่จ่ายทิ้งนะครับ ได้เงินคืนและไม่ขาดทุนนะครับ การเลือกประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ยคุณสมบัติหลักๆเลยนะครับ มันก็คือเป็น เบี้ยน้อยแต่คุ้มครองเยอะ นะครับเบี้ยน้อยๆคุ้มครองเยอะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทำทุนสัก1ล้านนะครับทำทุนสัก1ล้านเนี่ย ผู้หญิงนะครับอายุสัก30ปีนะครับเบี้ยอยู่แค่ประมาณ 18,000 นะครับหรือว่าเราเน้นไปเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับทำเบี้ยสักปีละ 100,000 นะครับได้ความคุ้มครองถึง1ล้านส่งเบี้ย20ปี 100,000 ก็คือ2ล้านถูกไหมครับแต่ได้ความคุ้มครองถึง5ล้าน4แสนนะครับ5ล้าน4แสนประมาณนี้นะครับเบี้ยที่จ่ายไปไม่สูญเปล่านะครับ จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเงินทุกบาทที่คุณลงทุนไปเนี่ยไม่เสียเปล่านอกจากจะได้รับเงินคืนแล้วนะครับ ในช่วงวัยเกษียณเราอาจจะได้ผลตอบแทนด้วยนะครับเป็นการลงทุนที่มั่นคงและก็คุ้มค่าในระยะยาว3นะครับมาว่ากันในเรื่องของ วางแผนมรดกและก็การลดหย่อนภาษีประกันชีวิตแบบนี้นะครับยังมีบทบาทในเรื่องสำคัญในช่วยในการวางแผนภาษีมรดกนะครับ สิ่งสำคัญเลยในช่วงเวลาที่เรายังมีรายได้อยู่นะครับเราจะต้องเสียภาษีนะครับประกันตัวนี้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาทต่อปีนะครับ 100,000 บาทนะในการที่จะลดหย่อนภาษีแต่ นะครับแต่เมื่อวันที่เราจากไปนะครับตัวนี้มันจะเป็น cash flow จะเป็นทุนสำคัญนะครับเหมือนกับเป็นพินัยกรรมสำคัญที่เรายกเงินที่เราสะสมเอาไว้นะครับใช้เงินที่เราสะสมเนี่ยประมาณแค่ 40-50% ของทุนที่เราทำ นะครับเงินแค่ 40% ยกตัวอย่าง1ล้านเนี่ยนะครับตีสัก 20,000 ต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่20ปีเนี่ยก็ประมาณ 400,000 เอง นะ 400,000 เองแต่คุณได้ความคุ้มครอง1ล้านตั้งแต่วันแรก นะครับ จุดเด่นข้อที่4นะครับเป็นแผนเกษียณเป็นแผนเกษียณสำหรับลูกน้อยที่กำลังเติบโตนะครับเมื่อลูกน้อยเติบโตมีความมั่นคงทางการเงินแล้วครับคือว่าเติบโตจนก้าวสู่วัยทำงานมีอาชีพมีหน้าที่การงานประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองมีความมั่นคงและวันนั้นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับเข้าสู่วัยเกษียณแล้วนะครับเข้าสู่วัยเกษียณแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นการปลดเปลื้องภาระของคุณพ่อแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องไปห่วงแล้วเขาเป็นหนุ่มแล้วเขาเป็นสาวแล้วเขามีความมั่นคงมีครอบครัวแล้วนะครับเขากำลังสร้างอนาคตของเขาแต่ตอนนี้คุณพ่อกำลังแก่ชรามากขึ้นไปความสามารถในการหารายได้ก็จะลดลงนะครับประกันชีวิตที่ทำไว้ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องลูกน้อยในช่วงเริ่มต้นของชีวิตนะครับแต่วันนี้มันจะเปลี่ยนถ่ายนะครับในวันที่เราปลดเปลื้องภาระนะครับรายได้ที่มั่นคงสำหรับ คุณพ่อเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งนะครับให้กับคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยในวันที่ท่านเกษียณนะครับในวันที่เราเกษียณนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราส่งเบี้ย20ปีนะครับ อายุตอนนี้ประมาณ30พอถึงอายุ50เราก็หยุดส่งนะครับ พออายุสัก55รู้ไหมครับว่าเบี้ยที่เราส่งมามันก็จะเท่าทุน ใช่ไหมครับ 20,000 บาทส่งมา20ปีใช้เงินประมาณ 400,000 เราออมเงิน นะครับแต่พอสักอายุ เราไปเวนคืนกรมธรรม์นะครับเราไปมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ มันเพิ่มจาก 400,000 เป็น 500,000 นะครับถ้าเรายังไม่ถอนคืนเรารออีกสักนิดนึงไปอายุ 70 มันก็จะกลายเป็น 600,000 นะครับ ประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การลงทุนเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งนะครับแต่มันยังเป็นช่วงเครื่องมือที่ช่วยในการปกป้องครอบครัวส่งต่อความมั่นคงและก็บริหารจัดการภาษีอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะวางแผนอนาคตได้อย่างมั่นใจทั้งในด้านการเงินและครอบครัวนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่เอประกันชีวิตยินดีให้คำปรึกษานะครับสวัสดีครับขอบคุณ